สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมคนละครึ่งเฟสที่ห้ากำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับใครที่รอคนละครึ่งเฟสที่ห้ารอเตรียมพร้อมรับเงินช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้ได้เลยนะครับผมโดยล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับที่จะมีการเดินหน้านะครับ โดยนะครับมีการหารือเรื่องการกู้เงินเพิ่มนะครับโดยจะเปิดโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้าเร็วๆนี้นะครับส่วนรายละเอียดนั้นนะครับจากการที่ตรวจสอบดูแล้วนะครับมีการที่จะหารือเพื่อเล็งกู้เงินเพื่อใช้ในโครงการเฟสที่ห้านะครับหรืออีกแนวทางหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ เติมเงินเข้าให้กับคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับโดยมี สองจุดหก ล้านสิทธิ์นะครับที่มีการ ไม่ยืนยันสิทธิ์นะครับทำให้ สองจุดหก ล้านสิทธิ์นี่อาจจะมีการเอาเงินตรงนั้นมาเติมให้กับคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับส่วนคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับก็ครม.มีความจำเป็นในการกู้เงินนะครับก็จะหารือกันไว้นะครับว่า ส่วนถ้าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับก็ต้องรอให้หมด คนละครึ่งเฟสที่สี่ สามสิบเมษายนนี้ก่อนนะครับถึงจะรู้ว่ามีการจะเปิดให้คนลงคนละครึ่งเฟสที่ห้าหรือเปล่านะครับซึ่งใครที่ยังใช้ไม่หมดนะครับรีบใช้ให้หมดก่อนวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับไม่งั้นท่านจะถูกเสียสละนะครับถูกดึงสิทธิ์คืนนะครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับคนละครึ่งเฟสที่สี่ให้หมดก่อนสามสิบเมษายนนี้นะครับส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้ารอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการกู้เงินมาเพื่อรองรับคนละครึ่งเฟสที่ห้าอย่างไรบ้างหรือจะมีการเติมเงินให้กับคนละครึ่งเฟสที่สี่ก่อนแล้วค่อยไปเปิดคนละครึ่งเฟสที่ห้าเดี๋ยวยังไงถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วผมจะรีบนำมาให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ